สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วในคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้พี่ๆเพื่อนๆเรียกร้องมานะคะ บอกว่าอยากจะขอชมคลิปยาวสักหน่อยนะคะ ก็เลย วันนี้มาจัดให้นะคะ มาจัดให้ค่ะ แต่ก็ไม่ยาวมากค่ะพี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยว ถ้ายาวมากเกินไป เดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อนนะคะ เอาละค่ะ เราไปเข้าหัวข้อต่อไปเลยแล้วกันนะคะ ข้อ 14 U laat hier een passagier uitstappen. Mag dat? ข้อนี้เขาถามว่า คุณสามารถหยุดรถตรงนี้ให้ผู้โดยสารลงได้ไหมนะคะ เขาถามว่า คุณสามารถหยุดรถตรงนี้ให้ผู้โดยสารลงได้ไหมนะคะ ข้อ A Ja สามารถหยุดรถให้ผู้โดยสารลงได้นะคะ ข้อ B Nee ไม่สามารถหยุดได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับข้อนี้เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องคะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ A ค่ะ Ja สามารถหยุดรถให้ผู้โดยสารลงได้นะคะ สามารถหยุดรถให้ผู้โดยสารลงได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าทำไม ตรงนี้รถถึงสามารถหยุดให้ผู้โดยสารลงได้นะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆสังเกต ด้านฝั่งขวามือนะคะ ที่เป็นขีดสีเหลืองนะคะ เนื่องจากตรงนี้ไม่ได้เป็นเส้นทึบ ตรงนี้สามารถหยุดรถได้นะคะ แต่ไม่สามารถจอดรถได้นะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะความแตกต่างระหว่างการหยุดรถกับการจอดรถ แตกต่างกันยังไงนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ Stilstaan นั่นหมายความว่าสามารถหยุดรถได้ชั่วคราวนะคะ สามารถหยุดรถได้ชั่วคราว แต่คำว่า parkeren นั่นคือหมายความว่า จอดรถไว้แล้วคนขับรถ เดินออกไปนะคะ หรือว่าจอดไว้เป็นเวลานานนั่นเองนะคะ เรามาดูคำศัพท์กันอีกคำหนึ่งค่ะ Passagier คำคำนี้หมายความว่า ผู้โดยสารค่ะ หมายความว่าผู้โดยสารค่ะ เอาละค่ะ เราไปต่อกันในหัวข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อ 15 U rijdt deze zone in is in dit gebied de maximum snelheid op alle wegen 60 km per uur นั่นคือเขาถามว่า ถนนเส้นนี้ทั้งเส้นนะคะ ถนนเส้นนี้ทั้งเส้น คุณสามารถขับความเร็วได้สูงสุด 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช่หรือไม่นะคะ เขาถามว่า ถนนเส้นนี้ คุณสามารถขับความเร็วได้สูงสุด 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช่หรือไม่นะคะ ข้อ A Ja ใช่ ข้อ B Nee ไม่ใช่นะคะ ข้อนี้พี่ๆเพื่อนๆคิดว่าคำตอบข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องคะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ A Ja เราขับรถเข้าไปในโซน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถนนเส้นนี้ทั้งเส้นนะคะ เราจะต้องทำความเร็วให้ได้ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนกว่าจะไปเจอป้ายสิ้นสุดโซนนะคะ ป้ายสิ้นสุดโซน ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า ป้ายสิ้นสุดโซน เป็นยังไงนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ป้ายสิ้นสุดโซนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ วงกลมแล้วก็จะมีเครื่องหมายขีด นั่นหมายความว่าสิ้นสุดโซนนะคะ เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อ 16 Hoe ver mag de ondeelbare lading aan de zijkanten uitsteken นะคะ ข้อนี้แปลง่ายๆนะคะ เขาถามว่า สิ่งของที่อยู่บนหลังคารถนะคะ สามารถยื่นออกมาด้านข้าง ได้กี่เซนติเมตรนะคะ สามารถยื่นออกมาด้านข้างได้กี่เซนติเมตรนะคะ ข้อ R Dit is verboden นั่นก็คือเขาบอกว่า สิ่งนี้ห้ามนะคะ ห้ามนะคะ ข้อ B 10 เซนติเมตรนะคะ ข้อ B 10 เซนติเมตร ข้อ C 20 เซนติเมตร 20 เซนติเมตรนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ คิดว่าคำตอบข้อนี้คำตอบไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องคะ ระหว่างข้อ R ข้อ B หรือข้อ C คะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ C ค่ะ สิ่งของที่อยู่บนหลังคารถสามารถยื่นออกมาด้านข้างได้ 20 เซนติเมตร นั่นหมายความว่า ยื่นออกมาได้ข้างละ 10 เซนติเมตรนะคะ รวมกันแล้วเป็น 20 เซนติเมตรค่ะ เราไปต่อกันในหัวข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อ 17 ค่ะ U wil linksaf. U staat zo voor gesorteerd. Mag dat? ข้อนี้เขาถามว่า คุณต้องการเลี้ยวซ้ายนะคะ คุณต้องการเลี้ยวซ้าย คุณอยู่ในเลนนี้ได้ไหมนะคะ ข้อ R Ja ได้ ข้อ B Nee ไม่ได้ เพื่อนๆ พี่ๆ คิดว่าได้หรือไม่ได้คะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ B ค่ะ Nee ไม่ได้นะคะ เราไปดูกันค่ะว่าทำไม เราจะเลี้ยวซ้ายทำไมเราถึงอยู่ในเลนนี้ไม่ได้นะคะ ในเมื่อลูกศรก็ชี้ไปทางด้านซ้ายนะคะ เรามาดูกันค่ะ เขาบอกว่า เราจะต้องขับรถให้อยู่ในเลนขวาให้มากที่สุดนะคะ เราจะต้องขับรถให้อยู่ในเลนขวาให้มากที่สุด เช่น กรณีนี้นะคะสองช่องจราจรนี้สามารถเลี้ยวซ้ายได้ทั้งสองช่องนะคะ แต่ว่าในกรณีนี้ก็คือ ช่องฝั่งขวามือของเรายังว่างนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้ามาอยู่เลนตรงนี้นะคะ เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อ 18 Wat is de juiste volgorde van verlaten gaan? ข้อนี้เขาถามว่าให้เราจัดเรียงลำดับนะคะว่า ใครได้ไปก่อนนะคะ ใครได้ไปก่อน ระหว่าง R B หรือข้อ C นะคะ เพื่อนๆพี่ๆลองทำดูนะคะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ B ได้ไปในลำดับที่ 1 นะคะ ลำดับที่ 2 ก็คือ C นะคะ ลำดับที่ 3 ก็คือ R นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในเหตุการณ์นี้ รถที่มาจากฝั่งขวามือจะได้ไปก่อนนะคะ รถที่มาจากฝั่งขวามือจะได้ไปก่อนนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าทำไม รถม้าไม่ได้มาจากฝั่งขวามือของรถแทรกเตอร์นะคะทำไมรถม้าถึงได้ไปก่อนนะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆสังเกตค่ะ รถแทรกเตอร์ออกมาจากทางที่เป็นลูกรังนะคะ รถแทรกเตอร์ออกมาจากทางที่เป็นลูกรังนะคะ ส่วนรถม้านะคะ ส่วนรถม้ามาทางตรงหรือทางลาดยางนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น รถม้าถึงได้ไปก่อนนะคะ รถม้าถึงได้ไปก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าทำไมรถแทรกเตอร์ถึงได้ไปในลำดับที่2นะคะ ทำไมถึงได้ไปในลำดับที่2เนื่องจากว่ารถยนต์จะต้องเลี้ยวไปทางซ้ายนะคะ รถยนต์จะต้องเลี้ยวไปทางซ้าย แล้วรถแทรกเตอร์อยู่ฝั่งขวามือ รถแทรกเตอร์อยู่ฝั่งขวามือ เพราะฉะนั้นรถยนต์จะต้องหยุดให้รถฝั่งทางขวามือไปก่อนนะคะ ด้วยเหตุผลนี้นี่เองนะคะ รถยนต์ถึงได้ไปในลำดับที่3คือลำดับสุดท้ายเลยค่ะเพื่อนๆพี่ๆ เอาละค่ะ เราไปต่อในหัวข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อ 19 Bij welke bord mag u niet links afslaan นะคะ ข้อนี้เขาถามว่า บอร์ดไหน คุณเลี้ยวซ้ายไม่ได้นะคะ ข้อนี้เขาถามว่า บอร์ดไหน คุณเลี้ยวซ้ายไม่ได้นะคะ บอร์ด R บอร์ด B หรือบอร์ด C พี่ๆเพื่อนๆลองทำดูนะคะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ บอร์ด B ค่ะ บอร์ด B นี้หมายความว่า Verplicht rechtdoor นะคะ นั่นหมายความว่า บังคับให้ขับตรงไปได้อย่างเดียวนะคะ ห้ามเลี้ยวนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูความแตกต่างระหว่าง 3 บอร์ดนี้นะคะ เรามาดูความแตกต่างระหว่าง 3 บอร์ดนี้นะคะ บอร์ด R หมายความว่า Eenrichtingsweg นะคะ นั่นก็คือ รถวิ่งได้ทางเดียวนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่า one way นั่นเองนะคะ ส่วนบอร์ด B ที่ได้พูดไปแล้วเมื่อกี้นะคะ หมายความว่า Verplicht rechtdoor นะคะ นั่นคือ คุณต้องขับตรงไปได้อย่างเดียว ห้ามเลี้ยวนะคะ ส่วนบอร์ด C บอร์ดนี้เรียกว่า Verboden te keren นะคะ นั่นก็คือ ห้ามกลับรถนั่นเองนะคะ สรุปข้อนี้ บอร์ด R และบอร์ด C อนุญาตให้เลี้ยวซ้ายได้นะคะ ส่วนบอร์ด B ไม่อนุญาตให้เลี้ยวนะคะ คุณต้องขับตรงไปอย่างเดียวค่ะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆพี่ๆ คลิปนี้ค่อนข้างจะยาวนิดหนึ่งนะคะ ตามคำเรียกร้องค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคำแนะนำติชมนะคะ จะพยายามทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมเรื่อยๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆโชคดีในการสอบนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ